สบายดี LT Vision สปป.ลาวเร่งแก้ไขปัญหาค่าเงินกีบและขาดแคลนน้ำมัน รัฐบาลลาว เร่งแก้ไขปัญหาค่าเงินกีบอ่อนและขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเว็บไซต์หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้รายงานครับว่าโดยการประชุมของครม.ของสปป.ลาวประจำเดือนพฤษภาคมเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมารัฐบาลลาวกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงและหนี้ภาครัฐทั้งที่มีภาคเอกชนและต่างประเทศเป็นเจ้าหนี้โดยการตรึงราคาโดยการดึงดูดการลงทุนจากนักลงทุนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเพื่อผลักดันโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ตามแผนการช่วยให้เศรษฐกิจขยายตัวและเกิดการจ้างงานนอกจากนี้ครับรัฐบาลยังจะเพิ่มการจัดเก็บรายได้ลดรายจ่ายและรักษาเสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราทั้งนี้ครับรัฐบาลลาวต้องเผชิญกับปัญหาค่าเงินกีบอ่อนอย่างต่อเนื่องและอัตราเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้น และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี